สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะอัปเดตอันดับโลกล่าสุดของนักแบดมินตันไทย ห้าสิบ อันดับแรก ของทุกประเภท หลังจากจบศึกแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย จากการประกาศของสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ BWF เริ่มจากประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสาร อันดับโลกพุ่งพุ่งขึ้น สาม อันดับ จากอันดับที่ ห้า มาที่อันดับที่ สอง ของโลก มีคะแนน แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คะแนน นับเป็นอันดับโลกที่สูงที่สุดของเจ้าตัว กันกันตพลหวังเจริญ อันดับโลกเพิ่มขึ้น หนึ่ง อันดับ จากอันดับที่ สี่สิบสอง มาที่อันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลก มีคะแนน สามหมื่นหกพันสองร้อย คะแนน อิคคิว พนิชพลธีระรัศกุล อันดับโลกเพิ่มขึ้น สอง อันดับ จากอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด มาที่อันดับที่ สี่สิบเก้า ของโลก มีคะแนน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด คะแนน ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวี ช่อชูวงศ์ อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ หก ของโลก มีคะแนน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน เมษาย สุภานิดาเกตทอง อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ เก้า ของโลก มีคะแนน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ คะแนน ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ สิบ ของโลก มีคะแนน หกหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนน เมรัชนกอินทนนท์ อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ สิบสาม ของโลก มีคะแนน หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม คะแนน แครอท พรพิชชาเชยจีวงศ์ อันดับโลกเพิ่มขึ้น หนึ่ง อันดับ จากอันดับที่ สามสิบเจ็ด ขึ้นมาที่อันดับที่ สามสิบหก ของโลก มีคะแนน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนน จิว ลลินรัตน์ชัยวัน อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลก มีคะแนน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนน ประเภทชายคู่ บาส เดชาพลพัววรานุเคราะห์ คู่กับสกาย กิตินุพงษ์เกตเรน อันดับโลกเพิ่มขึ้น สอง อันดับ จากอันดับที่ ยี่สิบห้า ขึ้นมาที่อันดับ ยี่สิบสาม ของโลก มีคะแนน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ คะแนน พี พีรัชชัยสุขพันธ์ คู่กับโอโม่ภคพลธีระรัศกุล อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก มีคะแนน สี่หมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คะแนน โอ๊ต เฉลิมพล เจริญจิตอมร คู่กับทีมวรพลทองสง่า อันดับโลกเพิ่มขึ้น เจ็ด อันดับ จากอันดับที่ ห้าสิบสี่ ของโลก ขึ้นมาที่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลก มีคะแนน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คะแนน ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกาคัลละหะ คู่กับจอมแจมประไทยมาศเหมือนวง อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก มีคะแนน สี่หมื่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่กับอันนา นันทการเอี่ยมสะอาด อันดับโลกเพิ่มขึ้น สาม อันดับ จากอันดับที่ ยี่สิบสี่ ขึ้นมาที่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก มีคะแนน สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบห้า คะแนน มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ คู่กับแอมฟิล สุกิตตาสุวชัย อันดับโลกลดลงหนึ่งอันดับ จากอันดับที่ ยี่สิบเก้า ลงมาที่อันดับที่ สามสิบ ของโลก มีคะแนน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์ คู่กับเฟรม สุพิศราเพรียวสามพราน อันดับโลกเพิ่มขึ้น สอง อันดับ จากอันดับที่ สิบสาม ของโลก ขึ้นมาที่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก มีคะแนน หกหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนน ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อูบทอง คู่กับเจนเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ อันดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง คงที่ที่อันดับที่ สิบหก ของโลก มีคะแนน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ คะแนน โอโม่ภัคพลธีระรัศกุล คู่กับจอมแจมผไทมาศเหมือนวง อันดับโลกลดลง สอง อันดับ จากอันดับที่ ยี่สิบ ของโลกลดลงมาที่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก มีคะแนน สี่หมื่นสองพันแปดสิบ คะแนน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ